คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่เป็นการสปอยเนื้อเรื่องของการ์ตูนวันพีซโปรดระมัดระวังในการรับชม เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ NodTepza TV ก็สำหรับคลิปนี้นะครับสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมรีวิวชุดนี้ไปนะครับนี่ ชุดเนี้ยคือชุดที่ผมรีวิวไปอ่ะจะเป็นชุดโอนิกาชิมะนะครับตอนสู้บนเกาะโอนิกาชิมะที่สู้กับไคโดนะครับก็จะมี 11 volume นะครับก็คือ 55 กล่องซึ่งใน 11 volume เนี้ยมันจะมีกลุ่มหมวกฟางนี่นะครับก็จะมีกลุ่มหมวกฟางเกือบครบนะครับมันจะขาดอยู่ตัวนะครับนั่นก็คือบรู๊คนั่นเองก็คือตัวนี้นะครับแต่ทีนี้ชอปเปอร์อ่ะมันเป็นตัวเล็กตอนที่ใช้ Rumble Ball อ่ะเป็นร่างใหญ่แล้วใช้เกินขนาดเลยตัวหดเหลือแค่นี้นะครับมันก็จะไม่ค่อยสวยผมก็เลยไปสั่งตัวนี้มาเพิ่มนะครับก็จะเป็นบรู๊คกับชอปเปอร์สำหรับ2ตัวนี้ครับมันจะอยู่ในเซตนี้อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดู ก็สำหรับไอ้2กล่องนี้มันจะอยู่ในเซตนี้นะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูอันนี้เป็น volume 1นะ แล้วก็อีกเซตหนึ่งจะเป็น volume 2นะครับก็จะเป็นกล่องสีแดงเดี๋ยวขึ้นรูปไปดู นี่ครับก็จะเป็นครบกลุ่มหมวกฟางพอดีนะไอ้2เซตนี้แต่ทีเนี้ยไอ้2เซตเนี้ยมันแพงมากนะครับราคามันโดดสูงมากเพราะมันเป็นงานเก่านะครับราคาที่ผมเห็นเลยนะครับ 4,000 บวกนะครับต่อ1เซต 4,000 บวกต่อ1เซตครับซึ่งไม่ไหวจริงๆครับราคาเพราะราคา WCF ทั่วไปอ่ะมาตรฐานนะมันชุดหนึ่งอ่ะก็ตกไอ้นี้ของดีมทอยเลยนะเอาอ้างอิงจากดีมทอยเลยนะครับเป็นล็อตดีมทอยก็คือ 1,650 บาทนะครับที่เขาขายกันไอ้เจ้าเซตเนี้ยของดีมทอยผมไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าเป็น Japan อ่ะ 4,000 บวกนะครับผมไม่ไหวจริงๆผมก็เลยอ่ะในเมื่อเรามีชุดของโอนิกาชิมะที่ตัวเกือบครบทุกตัวแล้วขาดแค่บรู๊คแล้วก็ชอปเปอร์ร่างปกติอ่ะ ก็เลยไปซื้อแยกมาอีก2กล่องนะครับ2กล่องนี้ผมซื้อมาในราคารวมส่งเลย910 บาทนะครับ สำหรับ2กล่องนี้รวมส่งแล้ว910 บาท มันก็พอถูๆไถๆไปได้นะเพื่อจะให้มันเป็นการครบกลุ่มเนาะ ซึ่งสำหรับไอ้เจ้าชุดเนี้ยล็อตเจแปนเนี่ยมันจะเป็นแมวแบบนี้นะครับ ถ้ากล้องไม่ซูมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ ก็จะมีแมวส้มแมวอะไรด้วยนะ แต่ผมยังไม่เคยเห็นนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ เรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า โอเค เรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากใคร เริ่มจากชอปเปอร์ก่อนดีกว่า กรีดเลย ชึบ นี่นะครับ โอ้ เป็นมือหนึ่งนะครับ นี่ แล้วก็ประกอบเลยดีกว่านะ ประกอบเป็นตัวๆไปเลยนะครับ ลืมไปว่าจะไม่ตัดขาดโธ่ เราต้องเหลือไว้ไม่ให้มันขาดนะครับ ราคามันโดดมากครับ ไอ้เจ้าชุดเนี้ย ผมไม่ไหวจริงๆ ผมก็เลยซื้อสัก2ตัวก็ยังพอไหวนะครับ เพื่อให้ครบกลุ่มนะ เพื่อให้ครบกลุ่มหมวกฟางนะครับ โอ้ งานครับ นี่ หมวกเหมือนกันเลยกับไอ้เจ้าตัวนี้นะ แต่เหมือน จะเล็กลง ไซส์จะเล็ก เอ้ย สีหมวกคนละสีว่ะคุณผู้ชม สีหมวกอันนี้จะเป็นสีทองนะ ไอ้นี้มันเป็นสีขาวอ่ะ เว้ย หน้า ก็พอคล้ายกัน ก็ได้อยู่แหละ อันนี้ไว้ไหนเนี่ย ดาบ ไว้ในนี้เหรอ โอเค ถูกต้อง อุ้ย เสียบยากเหมือนกันเนี่ย ใส่ไงอ่ะ อุ้ย เชี่ยกลัวหักอ่ะ ใส่ยากนะเนี่ย อุ้ย ใส่ยาก เฮ้ย ได้แล้ว นี่ โอ้ โอเค โอ้ ฐานเป็นรอยหน่อยนะครับ อันนี้ขนาดมือหนึ่งนะ ยังมีฐานเป็นรอยเลยครับคุณผู้ชม โอเค ได้แล้วหนึ่งตัว ทีนี้มาดูบรูคกันบ้างนะครับ นี่เก็บก่อน บรูค นี่โอ้ยบรู๊ค ทีนี้ตัดอย่าตัดขาด โอ้นี่ต้องเหลือไว้หน่อยนึง ซีนนะครับ อ๋อ ใส่อย่างนี้ มันจะมีรูตรงนี้ครับไม่รู้ว่ากล้องซูมป่ะนะ นี่รูตรงแขนไว้เสียบอย่างนี้ โอเค แล้วนี่เสียบตูด ก็ได้อยู่นะนี่ นะครับโอเค เสร็จแล้วครับไปดูอินเสิร์ตกัน เอาละครับก็เป็นไงกันบ้างครับกับการมา unbox เจ้าชอปเปอร์กับบรู๊คนะครับเป็นเซตอีกเซตหนึ่งแต่ซื้อมาเพื่อให้ครบกลุ่มนะครับไม่งั้นมันจะขาดบรู๊คไงครับแล้วก็ชอปเปอร์มันจะเป็นตัวนี้มันจะเป็นตัวเล็กนะครับมันก็จะไม่เข้าพวกนะก็เลยต้องซื้อมา2กล่องนี้นะครับเพื่อ ไปเติมเต็มนะครับตอนนี้ก็โอเคแล้วพอใจแล้วครับเมื่อมีครบกลุ่มแบบนี้นะครับ10ตัวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครบนะครับตัวนี้ก็จะไปวางไว้ที่อื่นนะครับโอเคนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับถูกใจคลิปของผมนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับและถ้าใครชอบมากๆนะครับก็อย่าลืมที่จะกดติดตามกด Subscribe ไปด้วยเมื่อผมลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆ